สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ วันนี้ก็จะออกมาคุยข้างนอกนะคะ อาจจะได้ยินเสียงสุนัขนะคะ เวลาคนเดินผ่านสุนัขก็ชอบเห่าเนาะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนก็เลี้ยงสุนัขกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าเวลาคนเดินผ่านหน้าบ้านเราเงี้ย สุนัขก็จะเห่าเนาะนะคะ อันนี้ คนที่นี่เขารักสุนัขกันทั้งนั้นแหละค่ะเขาไม่ทำร้ายสุนัขนะคะ ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนชอบเลี้ยงนะคะ ก็คือสุนัขและก็แมวเนาะ นะคะ ก็ เลี้ยงค่ะ นะคะ ก็จะได้ยินเสียงเห่าเวลาคนเดินเนาะ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยข่าวสารของลุงพลนะคะเนาะ เราก็ไปฟังนะคะ ก็ยังไม่จบเรื่องเนาะสำหรับคนที่ ออกมาจะเรียกร้องคนโน้นคนนี้พาใครสักคนไปร้องเรียนนะคะ ว่าถูกรังแกใช่ไหมคะทุกคน แต่ที่รู้ๆก็คือ เอฟ ซี สายลุงพลไม่ได้รังแกใครค่ะ คือเขาพูดตามความเป็นจริง ในสิ่งที่เห็นใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ ก็เห็นหลายๆช่องนะคะ วิ่งตามหาเกิบกันให้วุ่นนะคะวันนี้ <laughs> นะคะ มายเลิฟเจก็เข้าไปฟังมาหลายช่องอยู่นะคะ ก็ ยังคุยเรื่องนี้กันอยู่เนาะนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราติดตามมาเราก็เห็นมาตลอดแล้วว่าคนกลุ่มนี้เป็นยังไงนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนน่ะลงเข้าไปดูคนกลุ่มนี้กันช่วงก่อนโน้นนะคะ เสียความรู้สึกกันใช่ไหมคะทุกคนเนาะ ก็เหมือน มายเลิฟเจเจค่ะ มายเลิฟเจก็เสียความรู้สึกสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ คือเราให้ใจเขามามากมายเนาะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนก็เคยให้ใจเขากันอยู่แล้วนะคะ แต่มาวันนี้นะคะ คือเขาจะกัดไม่ปล่อยคนที่อยู่ข้างลุงพลนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์สายไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่พูดเกี่ยวกับลุงพลที่อยู่ข้างลุงพลคนกลุ่มนี้ก็ ก็จะพูดถึงแล้วก็ ด้อยค่าอยู่ตลอดแม้แต่ลุงพลป้าแตนที่ทำความดีมาตลอด ลุงพลป้าแตนทำความดีให้เราเห็นใช่ไหมคะทุกคนคือลุงพลป้าแตนจะไม่ได้มาโอ้อวดว่าตัวเองดีหรือไม่ดี แต่ลุงพลป้าแตนทำให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เขาทำคือความดีนะคะ เราถึงชื่นชอบเขาสองคนสามีภรรยาคู่นี้นั่นแหละค่ะ แต่คนที่นั่งบอกตัวเอง ดีเลิศประเสริฐศรีทำเพื่อประชาชนทำเพื่อสังคม แต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือเขาทำเพื่อตัวเองและก็กลุ่มของตัวเองมากกว่าใช่ไหมคะทุกคน ก็ดูกันไปค่ะนะคะ ใครที่ยังหลงเชื่อคนกลุ่มนี้นะคะ ก็อยากจะให้ คนที่มี ส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่เราติดตามกันอยู่นั่นแหละค่ะว่าอยากให้เปิดเผยตัวตนคนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะทุกคนว่าคนกลุ่มนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะคะ เราต้องใช้กฎหมายเหมือนกันค่ะ กฎหมายที่จะดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ ในเมื่อเขาอยากจะเล่นกฎหมายกับลุงพลป้าแตนนะคะ หรือว่าคน ที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนเราก็ควรจะใช้กฎหมายเล่นงานพวกเขาเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ เอ่อมีปัญหากันใช่ไหมคะ ก็เห็นบอกว่าจะไปร้องเรียนเกี่ยวกับคุณหนึ่งด้วยใช่ไหมคะหนึ่งฤทัยเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็คุณนาทีแล้วก็คุณ เออคนนิรนามด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ก็มีประเด็นกันอยู่เนาะ ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ คือต่อสู้ค่ะ เราเอาความจริงออกมาพูดค่ะ ความจริงเท่านั้นที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือความจริงที่เรามีอยู่ในมือนั่นแหละค่ะ หลักฐานอะไรทุกๆอย่างที่เรามีนั่นแหละค่ะ จะมายืนยันตัวตนแล้วก็คนที่ เรากำลังพูดถึงอยู่นี่แหละค่ะเนาะ ถ้าคนกลุ่มนี้บริสุทธิ์จริง ก็ให้ไปสู้ตามกระบวนการใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนที่ทุกคนที่ตอนนี้มีหลักฐานเกี่ยวข้องกับตัวเขาน่ะ ก็ต้องได้รับผลในสิ่งที่ตัวเองทำใช่ไหมคะทุกคน ไม่ใช่ว่าตัวเองทำผิดแล้วจะปล่อยผ่านไม่ให้มีเรื่องราวอะไรนะคะ พอคนอื่นพูดนิดพูดหน่อยจะเอากฎหมายมาเล่นงานเขา เราก็ต้องทำเหมือนที่เขาทำนั่นแหละค่ะ กฎหมายทั้งนั้นแหละค่ะที่จะคุ้มครองตัวเรา เพราะเรามีกฎหมายคุ้มครองตัวเราอยู่ทุกๆคนนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ แต่ก็หนาวเนาะนะคะ ออกมาพูดคุยข้างนอกค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะนะคะ เพราะว่า หิมะหิมะก็ไม่มีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่นะคะ ตอนเช้าๆมันก็ยังมีเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เกล็ดหิมะ เกล็ดน้ำแข็งอะไรพวกนี้เนาะ อันนั้นเลยยิ่งตัวหนาวหนาวกว่าตอนมีหิมะนะคะ อันนี้ก็เลยมาพูดคุยนี่แหละค่ะ เกี่ยวกับ ของลุงพลนะคะ เรา เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนมองเห็นมาตลอดว่าใครเป็นยังไงนะคะ ต่อให้ คุณจะพูดดีแค่ไหนวันหนึ่งความจริงมันก็ออกมายืนยันให้เราได้เห็นให้ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะ เอฟ ซี สายพอตอ ได้เห็นนะคะว่าคนใครที่อยู่กับลุงพลแล้วเป็นยังไงใช่ไหมคะ เมื่อออกไปแล้ว เราหวังว่าคนกลุ่มนี้จะหยุด แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือไม่หยุดนะคะ คือพาดพิงถึงลุงพลอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ คนที่เป็นยูทูบเบอร์สายนอกนะคะ เขาก็ยังเอาไปโยงกับลุงพลว่า ลุงป้าเป็นคนสั่ง แต่ความเป็นจริงไม่มีใครสั่งใครได้หรอกค่ะในการทำยูทูบเบอร์นะคะ เพราะทุกคนต่างทำคอนเทนต์ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราทำคือเราออกมาปกป้องคนที่เราให้ใจคนที่เรารักคนที่เราเชื่อมั่นว่า เขาบริสุทธิ์เขาไม่คิดที่จะทำอะไรผิดกฎหมายนะคะ และเขาก็เป็นคนดีคือคนดีที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าสิ่งที่เขาทำคือความดีนะคะ ความดีที่เขาทำทำให้เราทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะยังให้ใจเขาอยู่เพราะสิ่งที่เขาทำเขาไม่พูดมากเขาลงมือทำให้ทุกคนได้เห็นใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนเนาะ คือลุงป้าจะไม่พูดอะไรมากมายเขาจะลงมือทำให้เห็นเลยว่าสิ่งที่เขาทำ นะมันคือความดีที่เขาจะออกมาทำเพื่อสังคมเพื่อคนรอบข้าง แม้แต่คนกลุ่มที่ออกไปจากลุงพลป้าแตน ลุงก็ให้ป้าก็ให้สารพัดแต่คนกลุ่มนี้ไม่เคยคิด ที่จะเห็นในคุณค่าที่ลุงป้าทำให้นะคะพอออกไปแล้วก็มาว่ามาแซะมา ร้องเรียนมาด่ามาขัดขวางทุกอย่างในการทำความดีของลุงป้านั่นแหละค่ะเราจึงออกมาปกป้องปกป้องคนที่เราชอบเรารักเรามั่นใจว่าเขาดีนะ นะคะ มายเลิฟ เจ เจ ถึงร้องเพลงให้ฟังว่าคนที่ทำความดีเขาจะไม่มา เออคิดเล็กคิดน้อยหรือว่าไม่ไม่มาใส่ใจหรอกว่าใครจะเห็นในความดีที่เขาทำแต่เขาทำทุกๆวันให้ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะเรา เราได้เห็นเราถึงได้บอกว่าเขาดีจริงไงคะ คือเราเอาเขาเป็นตัวอย่างว่าการทำความดีเราไม่ได้มาทำเพื่อว่า ฉันทำแล้วฉันจะต้องมาโอ้อวดว่าฉันทำอะไรไปบ้าง แต่การที่เขาทำเขาลงมือทำให้เราเห็นใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะ มายเลิฟ เจ เจ จึงออกมาพูด มาแย้งกับคนที่คิดต่างเรานะคะแล้วก็สารพัดที่คนคิดต่างแล้วก็โยนโยนความผิดให้ลุงป้าอะไรอย่างนี้ว่าเป็นคนทำโน้นทำนี้เป็นคนสั่งโน้นสั่งนี้ คือคนเรานะคะเขารักเขาปกป้องด้วยความบริสุทธิ์ใจในคนที่เขา ให้ใจนะคะถ้าคุณดีพอมีหรือคนอื่นจะไม่ปกป้องคุณใช่ไหมคะแต่เมื่อสิ่งที่ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนมองเห็นนะ คือมันไม่ได้ไม่มันไม่ได้มีความดีในนั้นเลยมันมีแต่ความที่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังนั่นแหละเราถึงต้องออกมาปกป้องออกมาแย้งออกมาพูดใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ในคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะเนาะ ก็ฝาก เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนนะคะช่วยกันเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนี้แหละค่ะนะคะที่ออกมาพูดออกมาตอบโต้คนกลุ่มนี้นะคะ คือเราเอาความจริงมาพูดกันค่ะคือเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เราคนเดียวอาจจะไม่ได้ดูทุกๆช่องค่ะแต่ว่าวันไหนที่เราผ่านไปเจอช่องไหนเราก็จะกดช่องนั้นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดละค่ะคือกดไลค์ให้ตลอดนั่นแหละค่ะเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะก็ฝาก เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับทำออกมาก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะ เรามีกำลังเท่าไหร่เราก็ทำตามกำลังของเรานะคะเนาะเพราะว่าคนเรามีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่แล้วต้องเลี้ยงครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็แบ่งปัน ส่วนเล็กส่วนน้อยที่เราจะมาช่วย สนับสนุนของลุงกับป้านะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาดิพิษของคุณรัชนี ดูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ อย่าทำให้เกินตัวเนาะไม่ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากเราไม่มีก็ช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนแล้วก็ไลฟ์สดของลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่จะส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปของ มายเลิฟ เจ เจ อาจจะเสียงไม่ดังพอนะคะ บางทีอาจจะเสียงเบาเพราะ มายเลิฟ เจ เจ ยังไม่มีไมค์นะคะ คือกำลังดูอยู่ค่ะว่าไมค์ตัวไหนที่เราจะใช้ได้ก็เดี๋ยวจะรอดูก่อนว่าบางทีอาจจะเปลี่ยนโทรศัพท์ให้มันเครื่องใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะคะเนาะก็รอดูไปก่อนนะคะ รอเงินเดือนออกก่อนนะคะเพราะ มายเลิฟ เจ เจ ก็ไม่ได้รวยอะไรมากนะคะ ก็คือพอได้กินได้ใช้ไม่ไม่ลำบากนะคะ แต่จะให้เอาทุกอย่างที่เราอยากจะได้มันก็ยังไม่ได้ในส่วนนั้นนะคะ เราก็ต้องรอเงินเดือนของเราเนาะนะคะ ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี พอตอทุกๆคนแล้วก็ยูทูบเบอร์สายพอตอทุกๆคนนี้นะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ